สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วนะคะ ในคลิปกฎหมายแรงงานที่จะให้ความรู้ในวันนี้เป็นประเด็นที่มีปัญหากันมายืดเยื้อยาวนานและเราเอง ในฐานะที่ปรึกษากฎหมายก็ ให้คำปรึกษาในเรื่องประเด็นนี้กันมาในหลาย ๆ องค์กรหลาย ๆ บริษัทคือ กรณีที่ลูกจ้างออกจากงานโดยไม่แจ้งนายจ้างล่วงหน้า อยากจะออกฉันก็ออก ไม่โอเค พรุ่งนี้ฉันมาไม่มาแล้วอะไรอย่างนี้ นายจ้างก็ถามนะคะว่า เอ๊ะ อย่างนี้เราทำอะไรได้บ้างยังไงอะไรเงี้ย ลูกจ้างทำได้เหรอทำแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ต้องขอความเห็นจากทนายปรีชาว่า ลูกจ้างทำได้ไหมคะ
วันนี้ขออนุญาตพูดชัดๆตรงประเด็นในเรื่องนี้ไปเลยนะครับ
ชัดเลยค่ะชัดเจน
ชัดไปเลยนะครับคำพิพากษาฎีกายืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าสิทธิ์ในการบอกเลิกสัญญาจ้างแรงงาน นะครับ เป็นสิทธิ์ของคู่สัญญา คำว่าคู่สัญญาคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้สิทธิ์บอกเลิก ในกรณีที่เป็นสัญญาจ้างไม่มีกำหนดระยะเวลานะครับ
แสดงว่านายอ๋อแต่ของนายจ้างมีสินายจ้างต้องไปอิงในเรื่องของ
นายจ้างถูกกฎหมายคุ้มครองแรงงานกำหนดในเรื่องของการบอกกล่าวล่วงหน้าเอาไว้ตามมาตรา
อืม
17 วรรค 2 นะครับ
อืม
ส่วน 17 วรรค 1 เป็นเรื่องของสัญญาจ้างแรงงานที่มีกำหนดเวลา
ระยะเวลาอืม
ต่างคนต่างไม่มีสิทธิ์บอกเลิกนะครับ ถ้าบอกเลิกเกิดความเสียหายอีกฝ่ายเรียกค่าเสียหายได้
อันนั้นคือสัญญาที่มีกำหนดระยะเวลาชัดเจน
อันนั้นคือสัญญาจ้างมีกำหนดระยะเวลานายจ้างเลิกไม่ได้ลูกจ้างเลิกไม่ได้นะครับต้องครบกำหนดเวลาเท่านั้นสัญญาถึงเลิก
อืม
แต่ถ้าเป็นสัญญาจ้างแบบไม่มีกำหนดเวลานะครับนายจ้างต้องบอกกล่าวล่วงหน้า1 เดือนและ1รอบการจ่ายค่าจ้าง
อย่างนี้
ส่วนลูกจ้าง
อ่ะนายจ้างลูกจ้างอ่ะ
ศาลฎีกาได้วางหลักไว้ชัดว่าลูกจ้างสามารถแจ้งบอกเลิกสัญญาได้ฝ่ายเดียว
แล้วถ้าไม่บอกล่ะคะไปเลยมันเป็นการบอกไหม
ถ้าไปเลยไม่เรียกบอกกล่าวเลิกจ้างให้มาบอกกล่าวเลิกสัญญาจ้าง
อืม ไม่ได้มาเขียนหนังสือลาออก
ภาษาคือลาออกนั่นแหละถ้าไม่มาเขียนสัญญาเรื่องลาออกมันก็ไปเข้าหลักคือไม่มาทำงานก็ขาดงานเนี่ย
อ๋อนายจ้างก็ไปว่ากันเรื่องของการขาดงานก็ไม่ต้องจ่าย
พอขาดงาน 3วันติดต่อกันนายจ้างก็ไปสิทธิ์บอกเลิกจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยไม่จ่ายอะไรก็ตาม
ก็ให้เลิกเป็นการเลิกจ้างไป
อันนั้นคือกรณีที่ทิ้งงานหายไปเลย
ทิ้งงานเลิกจ้างด้วยเหตุร้ายแรงตามมาตรา119นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยไม่จ่ายใดๆทั้งสิ้น
นะครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีของการออก
ยื่นใบลาออกวันนี้พรุ่งนี้มีผลเลย
ยื่นใบลาออกพรุ่งนี้ออกเลย อืม
อันเนี้ยจะเกิดขึ้นบ่อยมากในกรณีที่นายจ้างลูกจ้างไปต่อกันไม่ค่อยได้
อืม
ในแง่ของการทำงานร่วมกัน
อืม
นะครับ
คือกฎหมายไม่ได้มีกำหนดให้ลูกจ้างจะต้อง ยื่นใบลาออกล่วงหน้าอ่ะที่เขาแล้วที่เขานิยมกันอะว่าลูกจ้างจะต้องล่วงหน้าแจ้งล่วงหน้าลาออกก่อนแบบ30 วันนับแต่วันที่ลาออกอะไรอย่างเงี้ย อันตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้ศาลฎีกาได้ตัดสินวางหลักไว้ว่ามันเป็นระเบียบภายในขององค์กรนั้นๆ
อ๋อ อืม
ที่ใช้ปฏิบัติร่วมกัน
เป็นระเบียบเป็นข้อสัญญาใช่ไหม
นะครับ เป็นระเบียบ เป็นข้อสัญญาที่ปฏิบัติ คือ
อืม
ต่างฝ่ายต่างตกลงจะปฏิบัติกันแต่ว่าไม่มีผลไปกระทบสิทธิ์ในการบอกเลิกสัญญาของ
อืมถ้าสัญญาค่ะ อ๋อแต่สิทธิ์ของลูกจ้างที่ลูกจ้างทำก็ไม่ต้องก็จะต้องไม่ทำให้นายจ้างเสียหายหรือเปล่า
ลูกจ้าง ถูกต้องครับถ้ามันมีข้อตกลงร่วมกันเป็นระเบียบว่าจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้า30วัน
อืม
แล้วบางแห่งบางที่อย่างลูกความในที่ปรึกษาของสำนักงานเรานะครับก็จะออกแบบว่าถ้ามันเกิดความเสียหายนายจ้างพิสูจน์ความเสียหายได้
เราอืม
ก็มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายจากการที่ได้ลูกจ้าง
ไม่แจ้งล่วงหน้า 30วัน
จะเรียกว่ายื่นใบลาออกไม่ครบ30วัน แล้วเกิดความเสียหาย
อืม อืมก็คือ
คล้ายๆกับว่าทำงานค้างแล้วทิ้ง และงานที่ทิ้งเนี่ยมีมูลค่า
ทิ้ง
ของมันแล้วนายจ้างถูกพอทิ้งปุ๊บงานนี้เสียไปเลย
อืม เสียไปเลยเช่นอาจจะเสียกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
สมมตินะครับ เสียลูกค้าไปเลย
อืม
มันก็เกิดความเสียหายแก่นายจ้างนายจ้างก็ใช้ช่องของข้อสัญญาไปฟ้องว่าลูกจ้างผิดสัญญาผิดระเบียบผิดข้อตกลง
ก็เรียกร้องค่าเสียหายกับ
เป็นเรื่องของสิทธิ์ในการเรียกค่าเสียหายจากลูกจ้างตามสัญญาจ้างแรงงาน
อืมชัดเจนว่ากันในประเด็นนี้นะคะ
นะครับ แปลว่ามันมีข้อตกลงร่วมกันที่จะบอกว่าเลิกจะลาออกต้องบอกกล่าว30วันใช้บังคับได้อยู่
อืม อ่ะเพราะฉะนั้นนายจ้างไม่ต้องโกรธแค้นอะไรก็เราก็ต้องดูตามความเสียหายเนาะถ้าเราไม่ได้เสียหายอะไรเขาไปแล้วมันอยู่กันไม่ได้ก็ปล่อยเขาไป
นะครับ
แต่ถ้ามันเสียหาย
ประมาณนั้น
<laughs> ก็มาว่ากันในเรื่องของค่าเสียหาย
จริงๆแล้วการทำงานร่วมกันระหว่างนายจ้างลูกจ้างเนี่ยมันก็เหมือนจะเรียกเหมือนผัวเมียเหรอที่ว่าเราบอกแว้งกันคือไม่ลงรอยกัน
ใช่เหรอคะ
คือไม่ลงรอยกันมันเกิดขึ้นได้ไงเพียงแต่ว่าวิธีการบริหารถ้ามันไปกันต่อไม่ได้
ก็
ประเด็นคือ คนกลางอ่ะคือศาลเขาก็ไม่อยากจะบอกว่าลูกจ้างคุณต้องอยู่ทนอีก30วันนะ
บางคนก็ทนไม่ได้
ทนไม่ได้หรอกครับมันก็ไปเลย
เห็นหน้านายจ้างไม่ได้จะขาดใจตาย อะไรอย่างเงี้ย
ประ
<laughs>
มาณนี้นะไม่ต้องไปเหนี่ยวรั้งหรอกครับผมว่าในแง่ของการ
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง มาว่ากันเรื่องของธุรกิจความเสียหาย
ธุรกิจนะเพียงแต่ว่าเราไปโฟกัสที่ความเสียหายว่าเอ้ยมันต้องส่งมอบงานให้กับคนใหม่ให้เวลานายจ้างเตรียมตัวหาคนใหม่
อืม อืม
เข้ามารับมอบงาน ลูกจ้างเองก็ควรจะมีนั่นแหละมีจิตสำนึก ในการที่จะทำตัวเองเป็นเหมือน
อืม
professional สักนิดนึงในการเป็นลูกจ้างว่าเราก็ควรจะ เรารับสภาพของข้อบังคับหรือระเบียบมาแล้วว่า30วัน
ใช
เราก็ปฏิบัติให้ได้ถ้าไม่ได้จริงก็คุยกัน
่ เขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะคะลูกจ้างก็ต้องเห็นใจนายจ้างนายจ้างก็ต้องเห็นใจลูกจ้าง
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการศาลมันก็เป็นเรื่องของตรงกลางนะครับเป็นงานชี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าศาลแรงงานถ้าใครไปศาลก็รู้ว่าศาลบอกผมไม่เคยตัดสินถูกใจใครสักคนหรอกเพราะว่าผมถ้าตัดสินไปแล้วฝั่งนึงเสียประโยชน์ฝั่งนึงได้ประโยชน์เนี่ยมันก็เหมือนกับมันมีคนได้และคนเสีย
จากกันด้วยดีโอเค ค่ะ
แต่ถ้าเจอกันตรงกลางคุยกันแล้วจับมือกันจบนี่วินวิน
โอ ค่ะวันนี้ก็ให้ความรู้กันชัดเจนแล้วนะคะเรื่องนี้ถ้าใครมีปัญหาข้อสงสัยก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ